200, 2องศูนย์ศูนย์สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสสองหสสองสองเจ็สิสสองปหสอง้าสิบสองยี่สสองอดยี่สองสองสิบสสสาสาสองห สามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สอ็ดสามแดยี่สิสาเก้ายี่็สาสาสสอสาสาสสองสามสศูหนึ่งสีสองแปดสสองสสี่ห สี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปดสี่แปดสามสิบสองสี้าสาสิบสี่สสบอสี่สสี่สองสี่สิหห้าหนึ่งห้าห้าสองสห้าสาสิห้าห้าสี่ยี่สิห้าห้ายี่ิห้าห้าหกสาสิบ

90 0 9 9 9 9 2์8 9327, 9 4 3า 9545, 9654, 9763, 9ส7 2 9981, 9090, ้า9 9 9 1ี่ส0 0 1 0 สิบสองยี่สิบสิบสามสามสิบสิบสี่สี่สิบสิบห้าห้าสิบสิบหกหกสิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิบแปดแปดสิบสิบเก้าเก้าสิบสิบสิบหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดหนึ่งร้อยสิบสิบสิบสองหนึ่งร้อยยี่สิบสิบเอ็ดศูนย์ศูนย์สิบเอ็ดหนึ่งสิบเอ็ดสิบเอ็ดสองยี่สิบสองสิบเอ็ดสามสามสิบสาม

สิบสองสองยี่สิบสี่สิบสองสามสามสิบหกสิบสองสี่สี่สิบแปดสิบสองห้าหกสิบสิบสองหกเจ็ดสิบสองสิบสองเจ็ดแปดสิบสี่สิบสองแปดเก้าสิบหกสิบสองเก้าหนึ่งร้อยแปดสิบสองสิบหนึ่งร้อยยี่สิบสิบสองสิบเอ็ดหนึ่งร้อยสามสิบสองสิบสองสิบสองหนึ่งร้อยสี่สิบสี่